เวลาเราไปยืนเลือกน้ำดื่มสักขวดนะครับ สิ่งที่เราคิดถึงก็คงเป็นเรื่องเออความสะอาด
ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็แร่ธาตุต่างๆ
ค่ะ
แต่เคยมีใครหยุดมองแล้วตั้งคำถามกับรูปทรงของขวดที่เราถืออยู่บ้างไหมครับ
น่าคิดนะคะ
คือมันดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มากเลยนะที่ไม่มีใครสนใจ แต่ว่าแหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยเขาเสนอแนวคิดที่น่าสนใจมากว่า รูปทรงของภาชนะที่ใช้เก็บน้ำเนี่ยอาจจะมีผล
มีผลต่อโครงสร้างเลย
ใช่ครับ ต่อโครงสร้างและพลังงานของน้ำข้างในอย่างมหาศาลเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าแนวคิดที่เราจะคุยกันวันนี้บางเรื่องอาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในทางวิทยาศาสตร์กระแสหลักเท่าไหร่ แต่ก็มีหลักการทางฟิสิกส์ที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะมากค่ะ
อือหือ
เพราะแหล่งข้อมูลพวกนี้มองว่าน้ำไม่ใช่แค่ของเหลวที่แบบหยุดนิ่ง เฉยๆ รอให้เราดื่ม
ครับ
แต่มันมีโครงสร้างที่ละเอียดอ่อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เหมือนเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ไวต่อสภาพแวดล้อมรอบตัวมาก
ไวต่อสภาพแวดล้อม
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแรงดันแสงหรือแม้แต่สนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เรามองไม่เห็น
น่าสนใจครับ เหมือนกับว่าน้ำก็มีความรู้สึกของมันเองได้เหมือนกัน งั้นเรามาเริ่มจากสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันจนชินตาเลยดีกว่า ขวดทรงกระบอก
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติก แก้วน้ำ หรือว่ากระติกน้ำ ส่วนใหญ่ก็เป็นทรงนี้ทั้งนั้นเลย ตามหลักฟิสิกส์ที่ว่ามาเนี่ย มันส่งผลต่อน้ำที่อยู่ข้างในยังไงบ้างครับ
หัวใจของรูปทรงกระบอกก็คือผนังที่เรียบ ตรง แล้วก็ขนานกันค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เมื่อมีคลื่นพลังงานอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแสงที่ส่องเข้ามา
ครับ
เสียงจากรอบข้าง หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากมือถือเรา พอมากระทบกับผนังด้านหนึ่ง มันจะสะท้อนเป็นเส้นตรงเป๊ะๆไปยังผนังฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
แล้วก็เด้งกลับไปกลับมาแบบนี้ไม่รู้จบเลยค่ะ
เหมือนเราโยนลูกบอลในห้องแคบๆ ที่มันจะเด้งไปเด้งมาไม่หยุดอย่างนั้นนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ภาพนั้นเลย แล้วปรากฏการณ์นี้ในทางฟิสิกส์เราเรียกว่า คลื่นนิ่ง หรือ standing wave
คลื่นนิ่ง
ใช่ค่ะ พลังงานมันไม่ได้สลายไปไหน แต่มันถูกกักเอาไว้แล้วก็ขยายความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จากการสะท้อนที่มันทับซ้อนกันไปมา
แล้วผลกระทบโดยตรงต่อน้ำนะครับ
ผลกระทบก็คือ โมเลกุลของน้ำจะถูกกระตุ้นให้อยู่ในสภาวะตื่นตัว หรือก็คือสั่นไหวอย่างวุ่นวายตลอดเวลา
อือหือ
ทำให้กลุ่มของโมเลกุลน้ำหรือที่เราเรียกว่าคลัสเตอร์ ก็จะมีขนาดไม่เท่ากัน โครงสร้างโดยรวมก็เลยไม่เป็นระเบียบค่ะ
โห ฟังดูแล้วเหมือนน้ำกำลังอยู่ในสภาวะที่เครียดตลอดเวลาเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
เหมือนเราต้องไปอยู่ในห้องที่เสียงมันก้องดังอื้ออึงตลอดวัน ไม่มีทางที่จะสงบลงได้เลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ มันคือสภาวะแบบนั้นเลย รูปทรงกระบอกมันเหมือนเปิดประตูต้อนรับพลังงานรบกวนจากภายนอกให้เข้ามา
ครับ
แล้วก็ขังมันไว้ข้างในโดยที่ไม่มีทางระบายออกไปไหน ทำให้น้ำสูญเสียโครงสร้างที่เป็นระเบียบตามธรรมชาติของมันไป
โอเค เข้าใจเรื่องปัญหาของทรงกระบอกแล้วครับ ทีนี้ในแหล่งข้อมูลก็พูดถึงรูปทรงที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลย ก็คือรูปทรงไข่
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ แค่เปลี่ยนจากเส้นตรงเป็นเส้นโค้งเนี่ยนะ มันจะสร้างความแตกต่างได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้โห
กลไกจริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่
มันสร้างความแตกต่างได้มหาศาลเลยค่ะ แล้วนี่คือความมหัศจรรย์ของเรขาคณิตล้วนๆเลย
ครับ
เพราะว่าในรูปทรงไข่เนี่ยมันไม่มีพื้นผิวเรียบหรือเส้นตรงเลยแม้แต่นิดเดียว พอคลื่นพลังงานลูกเดิมที่ว่าวิ่งเข้ามาชนผนัง มันไม่สามารถสะท้อนกลับไปตรงๆได้อีกแล้ว
อ๋อ
แต่ผิวโค้งที่ค่อยๆ เปลี่ยนองศาไปเรื่อยๆ เนี่ย จะบังคับให้คลื่นนั้นไหลเลียบไปตามความโค้งของภาชนะ
อ๋อ คือแทนที่จะเด้งกลับอย่างรุนแรงเหมือนลูกปิงปอง
ใช่ค่ะ
มันกลับค่อยๆ ถลายไปตามผนังโค้งๆ จนพลังงานมันค่อยๆ อ่อนลงไปเอง
ถูกต้องค่ะ พลังงานจะถูกกลืนทอนหรือสลายไปตามความโค้งของผนังจนหมดไปในที่สุด
ครับ
ผลลัพธ์ก็คือ ไม่เกิดคลื่นนิ่งขึ้นภายในภาชนะ น้ำที่อยู่ในนั้นจึงอยู่ในสภาวะที่สงบนิ่งกว่ามาก โครงสร้างของโมเลกุลก็มีโอกาสกลับมาจัดเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบและสม่ำเสมอ เหมือนได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยค่ะ
พอพูดแบบนี้แล้วก็นึกออกเลย เหมือนกับว่าธรรมชาติรู้อยู่แล้วว่ารูปทรงนี้ดีที่สุด
ใช่เลยค่ะ
สังเกตดูสิครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่นกที่ต้องปกป้องชีวิตข้างใน เมล็ดพืชที่เก็บข้อมูลพันธุกรรม หรือแม้แต่รังนกที่ต้องทนแรงลมแรงฝน ทุกอย่างล้วนมีพื้นฐานมาจากความโค้ง ไม่มีอะไรเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเลย
เป็นข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ธรรมชาติเลือกใช้รูปทรงไข่เพื่อปกป้องสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางที่สุดมาเป็นล้านล้านปี
อือหือ
เพราะมันคือรูปทรงที่กระจายแรงกระแทกจากภายนอก แล้วก็รักษาพลังงานภายในได้ดีที่สุด ตามหลักฟิสิกส์ การนำน้ำมาใส่ในภาชนะทรงไข่ จึงเหมือนการนำน้ำกลับบ้าน
กลับบ้าน
ค่ะ กลับไปสู่สภาพแวดล้อมที่มันควรจะเป็น คล้ายๆ กับน้ำในโพรงหินใต้ดิน ที่มืด สงบ แล้วก็ถูกห่อหุ้มด้วยความโค้งมน
ในแหล่งข้อมูลยังมีอีกคำที่น่าสนใจครับ เขาบอกว่ารูปทรงไข่มันช่วยสร้าง vortex ธรรมชาติขึ้นมาด้วย มันคืออะไรครับ ฟังดูเหมือนเครื่องปั่นน้ำเลย
ไม่ใช่การปั่นที่รุนแรงแบบนั้นค่ะ มันนุ่มนวลกว่านั้นเยอะ
อ๋อครับ
แค่เราขยับขวดทรงไข่เบาๆ หรือตอนที่เราเทน้ำเข้าไป น้ำที่ไหลไปตามผิวโค้ง จะก่อตัวเป็นการไหลวนเบาๆ ขึ้นมาเองตามธรรมชาติ การไหลวนแบบ vortex ที่ว่านี้ คือการจัดเรียงโมเลกุลของน้ำใหม่อย่างอ่อนโยน
ครับ
ซึ่งในแหล่งข้อมูลระบุว่าการไหลวนลักษณะนี้ช่วยให้น้ำเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า coherent state ค่ะ
coherent state อีกศัพท์เทคนิคที่ฟังดูซับซ้อน มันคือสภาวะแบบไหน พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ลองนึกภาพคนพายเรือยาวแข่งกันนะคะ
ครับ
ถ้าทุกคนในเรือพายจ้วงลงไปในน้ำพร้อมเพรียงกัน เป็นจังหวะเดียว เรือก็จะพุ่งไปข้างหน้าอย่างราบรื่นและมีพลัง
อือฮึ
นั่นแหละค่ะคือสภาวะ coherent state ของน้ำที่โมเลกุลของน้ำนับล้านล้านโมเลกุลสั่นเป็นจังหวะเดียวกันอย่างเป็นระเบียบ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
แต่ถ้าต่างคนต่างพายสเปะสปะ เรือก็จะโคลงเคลงไม่ไปไหน น้ำในขวดทรงกระบอกก็เหมือนเรือที่ฝีพายไม่พร้อมเพรียงกันนั่นเองค่ะ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เคลียร์มากครับ เท่ากับว่ารูปทรงไข่ไม่เพียงแค่เป็นเกราะป้องกันความวุ่นวายจากภายนอก
ใช่ค่ะ
แต่ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนวาทยากรที่คอยจัดระเบียบโมเลกุลน้ำข้างในให้พร้อมเพรียงกันด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ
ซึ่งในแหล่งข้อมูลที่เราดูมา มีตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่เขาอ้างว่านำหลักการทั้งหมดนี้ไปใช้จริงจังเลย
มีด้วยเหรอคะ
ครับ คือขวดน้ำทองแดงที่ชื่อ Orgononic มันน่าสนใจว่าเขาเอาทฤษฎีพวกนี้ไปปรับใช้อย่างไรนะครับ
ค่ะ ขวด Orgononic นี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก เพราะเขาไม่ได้หยุดแค่รูปทรงไฉธรรมดา แต่เขาออกแบบให้เป็นรูปทรงที่เรียกว่าไฮบริด คือผสมผสานระหว่างไหทรงป้านกับไข่ทรงรี
อ๋อ ไฮบริด
ใช่ค่ะ ส่วนบนจะเรียวหน่อย ตรงกลางป่องดอก แล้วส่วนล่างก็จะมนมนๆเพื่อให้ตั้งได้อย่างมั่นคง รูปทรงที่เฉพาะเจาะจงแบบนี้ เขาบอกว่ามันทำให้เกิดการไหลเวียนของน้ำภายในที่ราบรื่นและสม่ำเสมอเป็นพิเศษ ที่เรียกว่า laminar circulation
แล้วมันมีอะไรมากกว่าแค่การไหลเวียนของน้ำไหมครับ
มีค่ะ อีกหน้าที่หนึ่งของความโค้งที่ซับซ้อนแบบนี้คือ มันทำหน้าที่เป็นตัวกระเจิงแสง หรือ optical diffuser ไปในตัวด้วย
ตัวกระเจิงแสง
ค่ะ คือแสงที่ส่องเข้ามา แทนที่จะพุ่งตรงไปที่น้ำ มันจะถูกผนังโค้งหักเห แล้วก็กระเจิงออกไปหลายทิศทางก่อน ทำให้ความเข้มของแสงที่ไปถึงตัวน้ำจริง ๆ ลดลงอย่างมาก โดยเฉพาะแสงในช่วง ยู วี เอ และ Blue Light
ครับ
ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำลายโครงสร้างของกลุ่มโมเลกุลน้ำเลยค่ะ
เหลือเชื่อเลย แค่รูปทรงอย่างเดียวก็คิดมาละเอียดขนาดนี้ แล้ววัสดุล่ะครับทำไมต้องเป็นทองแดง แล้วทำไมต้องเป็นผิวแบบที่ทุบด้วยค้อน หรือ hammered copper ด้วย ผมนึกว่าเป็นแค่ดีไซน์ให้ดูสวยๆ ขลังๆ ซะอีก
ตอนแรกดิฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ในแหล่งข้อมูลอธิบายว่า พื้นผิวที่ไม่เรียบจากการทุบด้วยค้อนเนี่ย มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า micro surface หรือพื้นผิวขนาดจิ๋วที่ซับซ้อนขึ้นมานับไม่ถ้วน
Micro Surface
ใช่ค่ะ ซึ่งพื้นผิวที่ขรุขระพวกนี้แหละ ที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดสิ่งที่ผู้เสนอทฤษฎีนี้เรียกว่า น้ำเชิงโครงสร้างหรือ E Z water บริเวณผิวสัมผัสได้ดีกว่าผิวเรียบ
น้ำเชิงโครงสร้างหรือ E Z water อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดที่อาจจะยังถกเถียงกันในวงกว้างใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่ยังต้องมีการวิจัยเพิ่มเติม
แต่ในทฤษฎีของเขามันคืออะไรครับ
ทฤษฎีเบื้องหลังคือ บริเวณผิวน้ำที่ติดกับวัสดุบางชนิด น้ำจะมีการจัดเรียงตัวเป็นชั้นๆ คล้ายผลึกที่มีระเบียบมาก
อือหือ
และมีประจุไฟฟ้าเป็นลบ ซึ่งเชื่อกันว่ามีประโยชน์ต่อเซลล์ในร่างกาย ผิวทองแดงที่ถูกทุบจะเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสระดับจุลภาค พวกนี้มหาศาลทำให้น้ำมีคุณสมบัติทางไฟฟ้าที่ดีขึ้น และเสถียรขึ้น เมื่อเทียบกับภาชนะผิวเรียบทั่วไปค่ะ
ทุกอย่างมีเหตุผลของมันซ่อนอยู่จริง ๆ แม้กระทั่งปากขวดที่ออกแบบมาให้สูงและแคบ อันนี้ก็มีเหตุผลทางฟิสิกส์ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ อันนี้เกี่ยวกับหลักการทางเทอร์โมไดนามิก หรือพลศาสตร์ความร้อนเลย
ครับ
ปากขวดที่สูงและแคบ ช่วยลดการแลกเปลี่ยนพลังงานระหว่างน้ำข้างใน กับอากาศข้างนอกได้มาก ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ความชื้น หรือแม้แต่ประจุไฟฟ้า เพราะช่องเปิดมันเล็กมาก
อ๋อ
สภาพแวดล้อมในขวดจึงนิ่ง และเสถียรกว่าขวดปากกว้างอย่างเทียบไม่ติดเลยค่ะ
เหมือนเราปิดประตูหน้าต่างบ้านให้สนิทเพื่อรักษาอุณหภูมิในห้องแอร์นั่นแหละครับ
ใช่เลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนทุกองค์ประกอบทำงานประสานกันหมดเลยนะครับ ทั้งรูปทรงที่ช่วยป้องกันและจัดระเบียบ
อือหือ
ทั้งวัสดุและพื้นผิวที่ช่วยปรับคุณสมบัติของน้ำ เหมือนเป็นระบบนิเวศขนาดเล็กที่สมบูรณ์ในตัวเอง
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลสรุปว่า นี่คือการทำงานร่วมกันของ resonance ของรูปทรง และ resonance ของวัตถุ
ครับ
เขาแนะนำว่าเมื่อทิ้งน้ำไว้ในขวดลักษณะนี้ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง น้ำจะค่อยๆ ปรับโครงสร้างตัวเอง จนได้รับประโยชน์จากทั้งสองอย่างเต็มที่ รูปทรงโค้งช่วยลดเสียงรบกวนจากสิ่งแวดล้อม
อือหือ
ในขณะที่วัสดุทองแดงที่มีพื้นผิวเฉพาะ ก็ช่วยยกระดับคุณสมบัติทางไฟฟ้าและโครงสร้างของน้ำไปพร้อม ๆ กัน
การคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับว่า รูปทรงกระบอกที่เราใช้กันจนชินเนี่ย มันเหมือนสร้างสภาพแวดล้อมที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยเสียงรบกวนที่มองไม่เห็น
ใช่ค่ะ
ทำลายโครงสร้างตามธรรมชาติของน้ำอยู่ตลอดเวลา
ในขณะที่รูปทรงไข่ซึ่งเป็นรูปทรงพื้นฐานในธรรมชาติ กลับใช้ความโค้งทางเรขาคณิตที่เรียบง่าย เพื่อสร้างสภาวะที่สงบ เป็นระเบียบ และยังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันให้น้ำจากโลกภายนอกไปในตัวด้วย
ครับ
แนวคิดหลักที่สำคัญที่สุดที่เราได้จากการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ น้ำเป็นสื่อกลางที่อ่อนไหว และพร้อมจะตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมของมันอย่างลึกซึ้งจริง ๆ
ดังนั้นรูปทรงของภาชนะจึงไม่ใช่แค่เรื่องของดีไซน์หรือความสวยงาม
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นเรื่องของฟิสิกส์ที่ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของน้ำที่เราดื่มเข้าไปในร่างกาย
อือฮึ
ซึ่งพอคิดตามแล้ว มันก็สมเหตุสมผลมากนะครับ
และในตอนท้ายสุดของแหล่งข้อมูล เขายังทิ้งท้ายด้วยแนวคิดที่ไปไกลกว่านั้นอีกค่ะ
ครับ
คือเรื่องการพิมพ์ความถี่ หรือการตั้งเจตนาลงไปในน้ำ
โห
ซึ่งสิ่งนี้ก็ชวนให้เรากลับมาตั้งคำถามที่น่าขบคิดต่อไปเหมือนกันนะคะว่า ในเมื่อภาชนะทางกายภาพที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ สามารถส่งผลกระทบต่อโครงสร้างโมเลกุลของน้ำได้อย่างมหาศาลขนาดนี้
ครับ
แล้วสภาพแวดล้อมที่ไม่ใช่กายภาพ อย่างความคิด อารมณ์ หรือเจตนาของเราเอง จะส่งผลต่อน้ำที่อยู่รอบตัว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำที่อยู่ในร่างกายของเราเองได้มากน้อยแค่ไหนกันล่ะ